อยู่ครับ อยู่ครับ อือหือ อือหือ ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง One Day Fishing เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นจุดแรกนะที่ผมมาจะลงตกวันนี้นะก็คือเป็นแถวใต้สะพานแถวพระรามสามนะก็วันนี้เป็นวันหยุดตอนแรกวางแผนไว้จะไปเล่นปลาช่อนนาหรือไปเช่นแบบไปเล่นต่างจังหวัดนะแต่พอดีเมื่อคืนดูบอลนะดึกไปหน่อยก็ตื่นขึ้นมาอีกทีก็สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วนะก็ตอนนี้ที่เห็นครึมๆนี่คือมันเที่ยงแล้วนะแต่ว่าเห็นบรรยากาศอย่างนี้คือวันนี้น่าจะฝนตกนะเดี๋ยวเราเล่นใกล้ๆบ้านนะแถวบ้านผมอยู่แถวสาทรพระรามสามก็เดี๋ยวหาเล่นแถวนี้ก่อนนะก็เป็นหมายข้างทางเป็นคลองเล็กๆวันนี้ก็อยู่กับชุดอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้ออกมาใช้เท่าไหร่ช่วงนี้ก็คือ Daiwa Alpha Air นะครับผมแล้วก็คัน blazon ห้าสิบสองนะเอาไว้เล่น เท็กซัสริก นะครับผมก็วันนี้ก็เล่นเป็นชุด เท็กซัสริก นะครับผมกับชุดตะกั่วที่ประกอบมาเป็นตะกั่วประมาณสามกรัมนะเป็นตะกั่วทองเหลืองสามกรัมนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มไหมวันนี้ก็จริงๆอ่ะตั้งใจจะทำคลิปยาวนะครับผมไม่รู้วันนี้จะมีแต้มหรือจะได้ตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันไหมเพราะว่าน้ำก็รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ เหมือนเขาปล่อยน้ำด้วยนะระบายน้ำเหมือนน้ำมันไอ้นี่แต่รอบที่แล้วอ่ะตรงเนี้ยผมเคยมาแล้วคือผมมากินข้าวนะมาเจอแบบไม้สนามหญ้าข้างๆนะกับแฟนพอดีเห็นปลาช่อนมันขึ้นจิบก็เลยเอาชุดพกพามาลองตกดูนะครับผมแต่ตัวนั้นผมใช้หัวจิกสองกรัมก็มีตัวอยู่นะครับมีตัวเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่านี้จะมีตัวไหม ลุยกันครับไป ไป รอบที่แล้วมีตัวอยู่ตรงนี้ใต้สะพานแล้วก็ ตรงหน้าท่อตรงนู้นนะ ตรงหน้าท่อตรงนู้นนะมีตัวอยู่ รอบนี้เหมือนเขาปล่อยน้ำอ่ะ ไม่รู้จะมีตัวไหม เดี๋ยวลอง เดินลงข้างล่างก็ไปตีใต้สะพานดูนะ ลื่นตกน้ำนี่หาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราตีใต้สะพานดูนะ เราเอาใต้สะพานดูสวย โอ้ไม่ได้เล่นรอกเบสนานเหมือนกันนะ เล่นแต่รอก spinning นะช่วงนี้ เอาเป็นชุดพกพานะชุดนี้เอาไว้เล่นแบบ เท็กซัสแต่ตัวนั้นจะเล่นแบบชุด spinning กับหัว jig เฮ้ยกัดครับผม อยู่ไหม อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ โอ้โห ว่าแล้วฮะกัดนะฮะ อยู่นะครับ เรียบร้อย ใสดีด้วยนะ นี่ ปลาช่อนข้างทางนะครับผม กัดอยู่ใต้สะพานตรงนี้นะเมื่อกี้ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกัน อ่ะเรียบร้อย ปลาช่อนข้างทาง พระรามสามนะ โอเค เดี๋ยวปล่อยไปนะ โอเคเดี๋ยวไปหาแต้มมันต่อ ปลาช่อนมันชอบชอบชอบหลบตามพวกอย่างนี้นะ ตามพวกที่มีจุดที่มันให้แบบมุดตัวได้หน้าท่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยกัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว อือหือ อือ เอ้วัดไม่อยู่ตัดกัดใต้ตรงนี้อีกแล้ว อืม เอาเรื่องอ่ะตรงนี้ กัดสองทีแล้วนะ เมื่อกี้มันอาจจะคายก่อนนะ โอเค อืมกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว ฟองขึ้นเต็มแล้ว รอบนี้คือฟรี ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม โอ้ยคาย ตัวนี้กัดระแวงมาก กัดแล้วคายตัวใหญ่ด้วยนะ น้ำไหลนะเพราะนั้นผมมาน้ำไม่ไหลนะตรงนี้ จุดนี้ไม่มีเดี๋ยวขยับ กันต่อนะครับ แต่หน้าท่อหน้ามีนะ หรือมันไม่กัด นี่ ก็ริมตลิ่งเหมือนเดิมนะ ไม่เอาแต้มเดียวนะวันนี้เพิ่งได้มาแต้มเดียวนะ แต่ใต้สะพานมีอีกหลายตัวนะ กัดอยู่สองสามรอบ จะได้นะหน้าท่อวัดไม่ติดไปสองสามรอบไม่งั้นมันเลยเดี๋ยวเราชาร์จแบตกล้องไว้ก่อนอุปกรณ์ชาร์จแบตกล้องผมก็จะพกเป็น power bank มาอย่างเงี้ยนะตัวใหญ่เลย เราไปลุยกันต่อครับ ข้างหน้านะข้างหน้ามีจุดให้ลงอีกหลายจุดเลยเห็นน้ำน้อยๆมีตัวหมดนะ ไป ลุยกันต่อ จะบ่ายโมงแล้วออกมายี่สิบนาทีมั้งได้ไปแล้วหนึ่งแต้มโอเคอยู่นะ ตรงนี้ก็มีตัวนะรอบไปแล้วมาก็กัดอยู่ นี่มีรอยคนเข้ามานะ น่าจะมาตีไปก่อนเราแล้วรอยยังใหม่ๆอยู่เลย มีกัดไหม อืมแต้มแรกก็จะแห้วอีกแล้วเหรอ ฝนตกแล้วด้วย นอกจากจะตื่นสายแล้วยังมาเจอฝนตกอีกด้วยนะ โอ้โห เซ็งเลยอะ หาที่เล่นที่หลบตอนนี้ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวปะเนี่ย เลาะตะลิ่งก่อนเลย นี่มีปลาช่อนลอยอยู่ อยากจะกัดไหม มีปลาช่อนลอยอยู่นะ กัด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 อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห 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 อื้อหือ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มปลาช่อนในเมืองพระรามสามโอ้โหส่งนานกลืนลงคอไปเลย อึ๊บ โอ้โห แต้มใหญ่ๆเลย ส่งนานกลืนลงคอไปเลยฮะ เรียบร้อยครับผม ตัวใหญ่เลย อืม ได้มาจากตรงนู้นนะฮะ ผมเห็นสังเกตนะเมื่อกี้มันมีลูกปลาเล็กๆลอยอยู่แล้วก็มันจะมีพวกเนี่ยอ่ากิ่งไม้พวกนี้นะของต้นนี้มันตกลงมาแล้วก็จะมีตรงนู้นจุดสังเกตนะพอมันมีจุดที่มันปลามันหลบได้ผมก็ตีตีเลาะเลาะมานะนี่ครับกัดเลยฮะ เรียบร้อยครับปลาช่อนพระรามสาม อีกหนึ่งแต้มนะครับผมแต้มที่สองไปเดี๋ยวปล่อยน้องไปนะ โอ้โห ดูนะครับ จะมีแต้มอุ้ยมีปลาช่อนจริงด้วย นะ มีปลาช่อนอยู่ด้วย แต่มันขยับออกไปแล้วนะเพราะผมเดินมา มันค่อนข้างเสียงดังนิดนึง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขยับไปหาตัวต่อ ส่งเหยื่อแม่นๆฮะ เลาะริมตลิ่งมาแล้วก็รอ จังหวะปลา เอาเหยื่อของเรานะ อุ๊ยกัดกัดกัดครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว อื้อหือแต้มที่สามครับโอ้โหแต้มสวยเลยแต้มนี้โอ้โหแต้มที่สามหลุดพอดีอือหือเรียบร้อยฮะแต้มที่สามนะนี่ Alpha Air กับห้าสิบสองนะนี่แหละปลาช่อนปลาช่อนพระรามสามครับเรียบร้อยตัวเบลอเลยเดี๋ยวเราปล่อยน้องไปนะไปแล้วโอเคโอเคตีพุ่งดีมากนะ Alpha Air เป็นตัวปีสองพันสิบหกตัวเก่านะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันได้ยิ่งใส่กับคันห้าสิบสองนะกำลังสนุกเลยครับปลาช่อนข้างทางไซส์นี้นะคือพอเราเดินหนอนอะเล่นเท็กซัสก็ในเมืองมันจะหมายประมาณนี้แล้วก็เราไม่ได้ไปสู้กับเอ่อหมายที่มันรกๆอ่ะเราก็ลดขนาดคันกับลดขนาดสายลงมาเพื่อเฮ้ยมีตัวตามเพื่อความสนุกนะก็จะได้ส่งเหยื่อดีๆส่งเหยื่อแม่นๆนะอืมแต่ที่ผมสังเกตที่ปลาช่อนตัวเล็กๆที่นอนอยู่ข้างๆนี้เยอะมากเลยนะใต้สะพานนะชอบมีตัวอยู่แต่แค่จุดนั้นนี่สามแต้มแล้วนะตัวเล็กๆใต้สะพานเยอะนะตัวใหญ่ๆไม่กัดตอนนี้กี่โมงละบ่ายสองก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ที่ตกปลาช่อนข้างทางแถวพระรามสามนะก็มีแต้มอยู่ประมาณสามแต้มนะสามสี่ตัวไซส์สวยๆเลยครับโอเคเลยนะวันนี้ก็ถือว่าเอารอกที่ซ่อมมาแล้วก็มาลองใช้ก็ถือว่าโอเคเลยครับเป็นการเปิดหมายนะครั้งแรกที่มาตกแถวนี้นะปกติผมจะตกอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยครับสนุกใช้ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาซ้ำอีกรอบหนึ่งฮะวันนี้ฝนตกแล้วด้วยออกมาประมาณสองชั่วโมงก็โอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่องทางทุกช่องทางเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูครับผม ก็วันนี้สวัสดีครับ